ในจารึกแผ่นเดียวกับภัททิยเถรวัตถุ เนื้อความสองบรรทัดสุดท้าย กล่าวถึงที่มาของพระเถระผู้เป็นเอตทัคคะอีกรูปหนึ่งไว้เพียงสั้นๆ คือพระลกุณฑกะภัททิยเถระ พระลกุณฑกะภัททิยเถระ นับเป็นหนึ่งในพระอสีติมหาสาวก แปดสิบ องค์สำคัญของพระพุทธศาสนา เนื่องจากท่านเป็นผู้ที่พูดจาไพเราะ จึงได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่า ท่านเป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในด้านผู้มีเสียงไพเราะ ดังความในจารึกที่ว่า พระลกุณฑกะภัททิยะนี้ ผู้เป็นเจ้ามีกายอันต่ำเตี้ย เป็นบุตรชาวเมืองสาวัตถี ศรัทธาออกบวชเป็นภิกษุในสำนักพระพุทธองค์ เจริญพระกรรมฐานได้พระอรหันต์และเอตทัคคะยิ่งด้วยเสียงไพเราะ แม้ลกุณฑกะภัททิยะจะเกิดในวรรณะแพทย์ เป็นตระกูลเศรษฐีมีทรัพย์มาก แต่ร่างกายกลับต่ำเตี้ย ตัวเล็กเป็นคนแคระ ถูกเล่นหัวอยู่เป็นประจำ แม้กระทั่งออกบวชแล้ว ชาวบ้านหรือภิกษุที่ไม่เคยพบมาก่อน ยังมักคิดว่าท่านเป็นสามเณรน้อย พระพุทธองค์จึงตรัสยืนยันว่า นั่นแหละพระเถระ พระลกุณฑกะภัททิยะ นับเป็นแบบอย่างของผู้ที่แม้จะมีร่างกายที่ไม่ปกติเหมือนกับภิกษุอื่น ถูกล้อเลียนด้วยวิธีต่างๆ แต่ท่านก็ไม่เคยโกรธเคือง เพราะท่านเป็นพระอรหันต์ขีณาสพ คือไม่มีกิเลสอีกแล้ว